สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel พี่หมาเลิฟเลิฟครับ วันนี้พี่หมาอยู่กับไอเทมของ beyerdynamic ครับ นั่นก็คือเจ้าหูฟัง beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ก่อนอื่นครับ beyerdynamic เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลก ถ้านับกันจริงๆก็น่าจะประมาณ เก้าสิบ กว่าปีครับ และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในด้านงานเสียงต่างๆ ในสตูดิโอชั้นนำทั่วโลกครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้า beyerdynamic เองเนี่ยก็ได้ส่งไอเทมระดับตำนานอย่างหูฟัง MMX สามศูนย์ศูนย์ ครับ ที่เป็นหูฟังในสาย gaming ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกครับ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงครับ แต่ในรอบนี้ครับ beyerdynamic เนี่ยได้ส่งเจ้าตัว MMX หนึ่งศูนย์ศูนย์ และเจ้าตัวนี้ครับ MMX หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ในราคาที่จับต้องได้ครับ วันนี้พี่หมาครับจะมารีวิวทุกรายละเอียดครับ แต่ก่อนไปชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้พี่หมาครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวไอเทมเจ๋งๆในชิ้นต่อไปครับ เรามาดูในส่วนของกล่องกันบ้างครับ กล่องเนี่ยมาเป็นกล่องกระดาษสีดำครับ แล้วก็มีโลโก้ของ beyerdynamic เนี่ยคาดเอาไว้ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แถบสีขาวครับคาดเอาไว้เป็นโลโก้ beyerdynamic ครับ แล้วก็เป็นรูปของ MMX ครับ มีข้อความ MMX หนึ่งห้าศูนย์ Studio Class USB Gaming Headset ครับ ทางด้านล่างครับก็จะมีข้อมูลต่างๆครับ Meta Voice Microphone Augmented Mode ครับ Studio Class Sound Design Premium Memory Foam ครับ Extremely Durable ครับ แล้วก็ข้อความ Enjoy ครับ หากคุณแกะใช้แล้ว ทางด้านหลังครับ ทางด้านหลังก็จะเป็น Serial ของตัว MMX หนึ่งห้าศูนย์ ครับ และทางด้านบนครับก็จะเป็น The Special List ครับ ก็เป็นข้อมูลเฉพาะต่างๆของตัวเครื่องครับ เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเราไปดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันครับ ทางด้านขวาครับเป็น beyerdynamic แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับเป็น Your beyerdynamic ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยพี่หมาเองยังไม่ได้เปิดเลยครับ ข้างในจะเป็นยังไง เปิดออกมาครับก็จะเจอตัวเครื่องเลย แล้วก็มีฟองน้ำเนี่ยรองรับอยู่ครับ ด้านตรงนี้ก็มีฟองน้ำนะ มาดูในส่วนของตรงกลางกันก่อนเลยครับ ตรงกลางเนี่ย เป็นไมค์ครับ ที่เขาให้มานะ เดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อน แล้วก็นี่คือตัว housing ครับของ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ สีเนี่ยมันไม่ได้ออกเป็นสีขาวนะ มันจะออกเป็นสีเทาๆ คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เลยครับ One Pro เลย วัสดุครั้งแรกที่ผมจับเลยครับ รู้สึกพรีเมียมมากๆ พรีเมียมเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันอย่างอื่นกันก่อนครับ เปิดมาครับก็จะเจอกับคู่มือต่างๆ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้อ่านกันครับ แล้วก็มีอะไรด้านในอีก นี่ก็จะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องครับ เอามาแกะดูด้านในครับ เขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้มาเป็นสายสองสายครับ สายแรกเนี่ยก็จะเป็นสายแบบอนาล็อกครับ เป็น ยู เอส บี Type C to สามจุดห้า มิลครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ไป ยู เอส บี เอ ครับ ก็ให้มาสองอันครับสำหรับการใช้งาน ตรงนี้ครับเป็น Memory Foam เลย เกรดพรีเมียมครับ จับไปนิ่มมือมากๆ แล้วก็ด้านบนครับในส่วนของ Headband เนี่ยก็เป็น Memory Foam เลยครับ นิ่มมากๆ วัสดุทนทานแข็งแรง ส่วนของก้านครับก็จะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีสายสัญญาณครับ ส่วนตัว Housing เนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ก็จริงๆผมดูแล้วพรีเมียมมากๆครับ เขาบอกว่าวัสดุเนี่ยทนทานมากๆ สามารถบิดงอได้ ก็ใช้งานได้แบบนี้เลยครับ แต่ในการใช้จริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครที่บิดงอได้มากขนาดนี้ครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดครับ ก็จะมี Beyerdynamic ครับ แล้วก็มีโลโก้ Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ พร้อมกับแถบคาดครับ สีส้มๆ ตรงนี้น่าจะเป็นไมค์ครับ กับสัญญาณหรือว่าเป็นไฟ น่าจะเป็นไฟนะ ตรงส่วนนี้ครับเป็นปุ่มควบคุมมีปุ่มเดียวเลย เป็นสีออกส้มๆครับ แล้วก็เป็นช่อง ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นช่องต่อไมค์ครับแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยเจ้าตัว เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย เขาสามารถถอดเปลี่ยนอะไหล่ในส่วนของ Ear Cup ได้ด้วยครับ เพียงแค่บิดครับ แค่นี้ครับ ก็หลุดออกเลย ทั้งสองข้างครับ ในกรณีที่ เราอะ ใช้ไปนานๆครับ อาจจะปี สอง ปีครับ ear cup มันอาจจะเสื่อม ซึ่งมันเสื่อมแน่นอนครับ เขาก็สามารถทำให้เราเปลี่ยนได้ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นครับ ก็คือเจ้าตัว headband ตรงนี้มัน ไม่สามารถถอดออกได้ครับ ไม่มีอะไรให้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนได้ทั้งหมดก็น่าจะดีครับ ทางด้านบนครับ เป็นโลโก้ของ beyerdynamic เป็นเซาะล่องครับ สีขาว สวยงามเลยนะ เดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันก่อนครับ ในส่วนของการประกอบคืนก็ง่ายครับ แค่ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกของมันครับ แล้วก็บิดครับ แค่นี้เลยครับ ในส่วนรายละเอียดของอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เขาให้ driver ขนาดใหญ่มาครับ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็เสียงเนี่ยเป็นเสียงระดับ studio grade เลยครับ ความแม่นยำ ความชัดเจน มีระบบ Augmented Mode ครับ เจ้า Augmented Mode เนี่ยคือระบบที่ เวลาเราใส่หูฟังครับแบบ close back แบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างทึบเสียงใช่ไหมครับ จะไม่ได้ยินเสียงด้านนอกเลย Augmented Mode เนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างครับ เพราะว่าเจ้าหูฟังตัวนี้จะมีไมค์ ในตัว housing เนี่ยรอบๆเลยครับ จะสามารถดูดเสียงรอบๆมาให้เราได้ยินครับ หากเปิดใช้ระบบนี้ครับ ในส่วนของไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะเป็นระบบ Meta Voice ที่สามารถถอดออกได้ครับ มีการควบคุมระบบเสียงครับ ด้วยเจ้าตัวโหมดตัวนี้ครับ อย่างเดียวเลย แล้วก็มี DAC Amp ภายในตัวด้วยครับ หูฟังตัวนี้ครับ นอกเหนือจากนี้ครับ ระบบของหูฟังเนี่ยจะเป็นแบบ dynamic ครับ เป็น close back แล้วก็มีความถี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสามหมื่น เฮิรตซ์ครับ ซึ่งให้มาเยอะมากๆ ถือว่าน่าจะเยอะ ที่สุดเลยในบรรดาหูฟัง gaming gear ครับ แล้วก็ความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง โอห์มครับ ก็สามารถขับได้ง่ายๆ ในส่วนของการใช้งานครับ เราสามารถใช้งานได้เนี่ยสองรูปแบบครับ แบบดิจิตอลกับแบบอนาล็อกครับ แบบดิจิตอลเนี่ยก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C ครับ ไปยัง ยู เอส บี Type A สามารถเชื่อมต่อได้กับทุกๆ แพลตฟอร์มครับที่มี ยู เอส บี Type A ครับ พี ซี โน้ตบุ๊ก เอ่อ sound card ต่างๆครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันทุกๆอย่างครับที่มากับหูฟังได้ ไม่ว่าจะเป็น Augmented Mode ปรับลดเสียง Mute Mic และฟังก์ชันต่างๆครับที่เขาให้มาครับ หรือจะเป็นอีกแบบครับ เป็นแบบ Analog ครับ ซึ่งเราก็สามารถจะเสียบกับ DAC Amp Sound Card ที่ใช้ สามจุดห้า มิลลิเมตรได้ครับ หรือจะเป็นมือถือหรือแพลตฟอร์มต่างๆ Nintendo Switch PlayStation อะไรก็แล้วแต่ที่รองรับ สาย สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ วิธีการครับ เขาจะมีรูให้ใส่ครับ เป็นรูเฉพาะเลยก็ใส่เข้าไปก็จะลงพอดีเลย ส่วนไมค์เนี่ยเราสามารถ ปรับครับได้ตามสรีระของเรา ใกล้ปากไกลปากครับหมุนได้ครับ แล้วเขาก็ให้ pop filter มาด้วยครับ ในส่วนของสายสัญญาณครับ เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย เขาก็จะมีเขี้ยวล็อกมาให้ครับ นอกจากนี้ครับ เจ้าตัวหูฟังเองเนี่ยยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วยครับ เพราะว่าสามารถถอดทุกอย่างออกได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ear cup ไม่ว่าจะเป็นไมค์สายสัญญาณต่างๆ ก็สามารถถอดมาทำความสะอาดได้ครับ ส่วนหูฟังตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มีใบหูกลางๆไปจนถึงค่อนข้างเล็กครับ ถ้าใหญ่มากเกินไปเนี่ย ตัวหูฟังเราอาจจะไปติดกับตัว driver ครับ แต่ว่าเท่าที่ผมใส่มาแล้วอ่ะ หูผมก็ไม่ชิดกับ driver ครับ คือใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกระคายเคือง แต่ในช่วงแรกๆเนี่ย หูฟังมันอาจจะใหม่ครับ มันอาจจะยังรู้สึกครับ Beyerdynamic เองเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของการใส่สบายครับ ตัวนี้ก็ใส่สบาย ผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้ ห้าถึงแปด ชั่วโมงหรือมากกว่าครับ ใส่ค่อนข้างสบายครับ ยืดหยุ่นด้วย สำหรับการใช้งานแบบ ยู เอส บี ครับ เมื่อเราใช้งานเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาครับ เป็นไฟโหมดสามารถปรับลดเสียงจากตัวนี้ได้เลยครับ ปรับขึ้นปรับลง mute ไมค์ได้ด้วย ถ้าหากเราเสียบไมค์ครับ ก็จะเป็นสัญญาณแบบดิจิตอล มาดู character เสียงกัน ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างประทับใจมากๆครับ ตัวนี้ให้เสียงมาเป็นแบบ studio grade จริงๆครับ เป็นเสียงโทนกลางแหลมเบสเนี่ยที่ได้มาไม่หนักมากครับ แต่ก็ไม่บวมไม่เบลอ แยกเสียงดนตรี แยกชิ้นดนตรีชัดเจนครับ แต่คุณภาพเสียงเนี่ย ถ้าเกิดเราอัปเกรดด้วยการใช้ ยู เอส บี Sound Card หรือว่า ดี เอ ซี Amp เนี่ย น่าจะดีมากกว่านี้ครับ นอกจากนี้ครับ พี่หมาเองได้ลองใช้งานในการเล่นเกม ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ แบบ Open World ก็เสียงดีครับ คมชัด ไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยากาศ เสียงออก skill เสียงเดินครับ รวมไปถึงได้ลองเล่น เอฟ พี เอส ครับ ก็เสียงเท้านี่คือชัดเจนมาก จบเลยครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยได้มาคือเสียงเท้า เสียงปืนทุกอย่างคือครบครับ สามารถกะระยะยิง รู้ระยะของศัตรูที่จะเข้ามาได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสียงไมค์เจ้า Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ กันบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ครับเป็นเสียงไมค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยของ Audio Technica ครับ เดี๋ยวเรามาดูเสียงไมค์ของ Beyerdynamic กันบ้างว่าเป็นอย่างไรครับ และนี่ครับคือเสียงไมค์ของ Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เดี๋ยวผมจะเคาะไมค์นะครับ เสียงไมค์เป็นยังไงกันบ้างครับ ชัดเจน test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้องบอกเลยครับว่าคุณภาพไมค์เนี่ยที่เขาให้มานะครับ เป็น cardioid ครับ รับเสียงด้านหน้า และมีการตัดเสียงรบกวนครับ ตัว driver เนี่ยให้มาอยู่ที่ เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรครับ และที่สำคัญครับมี pop filter มาให้ด้วยครับ ซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเทียบเท่ากับไมค์ที่มีราคาหลัก สองพัน สามพัน เลยครับ แต่ว่าอยู่ในหูฟังที่ราคาจับต้องได้ครับ ราคาค่าตัวของเจ้า Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ ครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มี สอง สีให้เลือกครับ สีขาวและสีดำครับ แต่ตอนนี้ครับใน LAZADA Shopee เนี่ยในช่วงโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการลดครับประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท Brand Identity and Innovation จำกัดครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มครับผม ใครที่กำลังมองหาหูฟังตัวนี้และสนใจครับ พี่หมาทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปครับ ทั้งช่องทางการ test เสียงและช่องทางการสั่งซื้อครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมานะครับ และสามารถติดตามพี่หมาได้ในช่องทางอื่นๆที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ